ครับวันนี้ผมจะได้กินกับข้าวครับ ข้าวเจ้าครับหุงข้าว
เรื่องก็ได้กินน้ำไปเลย
มาแล้วครับเก็บเมนูวันนี้ได้ผักขมมาแต่ตลาด ตั้งบาทยังไงถุง
โอ้ถุงละห้าบาท
ห้าบาท
ผมกินได้บ่ใส่เบิดหัน
ปลาดุกตลาด นี่ก็เป็นแผลแต่มันซิดกันมาเลย
ครั้งมันหนุนสิกัน
โอ้ค้างไว้ซื้อมาค้างไว้
อืม
โอ้ซิดกันบาทเบิด เมนูหยังเป็นไหม
แกง ผักขม แกงผักขม
แกงผักขม
อันนี้ส้มป่อยด้วยนะ
ใบผักสมปอยเขาเลย
เอามาแต่หลายวัน
สิใส่หยังนี่
ได้แกงปลาเนาะมันหล่นเบิดเบิดละ
ใบสมปอยบ่เขาเจ้าเอิ้น
อืม
สมปอยแต่ผักขมแล้วก็ ปลาดุกครับ
แกงส้มปลา
กับเมนูแกง
แกงผักขมใช่ปะ
แกงผักขมจะออกส้มสมสมใบผมปอย
แกงผักชี ส้มขมเนี่ย
ซีพร้อม
แกงผักชี
เมนูตำหมักหวาย
ไหน
ตำมารวด
มาตำโชว์นะพ่อ
แม่ตำห้าก้อน
ตำ
ที่เมืองคือจังมันจางเนาะ
ตำส้มนะ
บางน้ำใส่คือน้อยเนาะ คือมันจางนำใส่อีกเนาะ พอกินมาได้เลย
แต่พ่อเบิ่งกันนะพ่อเอาเบิ่งกันนะ
พอกินมาได้เลยบอกหวาน
อืมตำหมักไว้ผมครับ แก่อยู่นะ
ไว้อ่อน
นี่เกลือ
ไว้อ่อน
เกลือพอ
ใส่เกลือคืน
ตำตำอย่างเบิ่งชิม
นี่มันครับยังว่า
โอ้ย
เกลือบาง
ผักเปียบางก็มี
เกลือมันไม่เอา
ของเอามาเถอะ อืม
ไม่คืนว่าชุ่มไม่ก็ได้
เดี๋ยวคืนเดี๋ยวคืนใส่สองหน่วยเอาพ่อตัว
เออ เออชุ่มหนึ่งแล้วหลัง
อืมเดี๋ยวคืนพลอยไปซื้อน้องเขาเขามาขายได้เหมือนนอก
เออประมาณ เป็นเปิดเลย
เราแสบเรียกว่า เจ้าบ่ต้องปิดมันเด้อเอาตำเบิดเลยแล้วมันก็รูดออกเองแล้วก็จับออก จะไปปิดมันหั่นนี่เลยตำแก้วก็เอาลงเลยในโคก ตำเลย
อืม
ว้ายมันก็เฮ็ดจังซั่นมันบ่เหลือจักหน่วยเด้ ตำเบิดแซงบ่ได้ไปปิดมันหั่น
จะสิทำพิธีได้เลย แล้วก็มันล้างน้ำเลย
ล้าง
เก็บมา
เอ้าเพิ่นนี่
น้ำตายมา หลบนิดนึงครับสเก็ต ไปตั้งหลักไปตั้งหลัก
เอาบีมันออก ปลาดุกมันอยู่นี่บีมันขมเลยได้บีมัน ไหลตกปัดล่าง อืม มันบี อืมมันยังแตกใส่อยู่
โลจักบาทแม่ลูกตลาดทุกวัน
แปดสิบ
แปดสิบ ปลาคอแพงกว่าบ่
ขอโลละร้อยกว่า
พริกแล้วก็ปลาดุก ก็ปลาแดก
แล้วมันสินัวจักหน่อยเราก็ต้องนักนักปลาแดกจักหน่อย
คือรถเนี่ยใส่หลายหลายที่คนถ่วงใส่หลาย เกลือบ่ใส่บ่
บ่มันปลาเขาแล้ว มันจะเค็ม
มีเกลือยังไง ไปเลยบ่
เดี๋ยวน้ำมาใส่
เดือดแล้วแม่ นี่นะมีคนถามว่าเฮ็ดสูตรนี้มันบ่คาวบ่ว่าซั่น น้ำยังบ่ร้อนว่าซั่น
ข้าวดอก
บ่คาวบ่บ่เห็นคาวเทื่อ
พากันเว้าไปเองคิดไปเอง
แม่นบ่แม่ พากันเชื่อว่าน้ำร้อนร้อนมันสิบ่คาวซื่อซื่อแม่นบ่
ข้าวมัน
แม่นอยู่ ปลาคาวเฮ็ด คันบ่เฮ็ดเครื่องบ่ถึงก็คาวคือเก่า
ว่าจริงๆน้ำร้อนบ่มันต้องบ่เข้า
นี่ครับแม่บอกว่า พากันคิดไปเองซื่อซื่อว่าซั้น เฮ็ดจั่งซี้ก็บ่คาว น้ำ น้ำบ่ทันเย็นนี่ก็บ่คาวครับ
มันสุกมันสิเข้า
แล้วก็หั่นผักเตรียมไว้
คือว่าเฮ็ดจั่งซั้นน้ำ
ซี่เอาผักขม
ข้าวมันก็มันสุก แม่มัน เฮ็ดใส่ฮ้อนบ่ทันให้น้ำเดือด ทันที เฮ็ดว่างแล้วก็ฟังว่างไปเฮ็ด
ว่างแล้ว
หาแต่ของหลายอย่างดอกล่างแล้ว
บ่หั่นบ่แม่ผัก
สกปรกบ่ได้เลย
อืมเนาะ
แต่หากมันออก
หากยังบ่ออกมันหน่อย ก็กินเลย
ใบส้มป่อยนี่ใส่ยามใด
เอ้ยนี่ละ
ใส่พร้อมกันเลยบ่
คือเดียวหน่อยแต่พวกนี้
มันโลนเลยใบมันมันเน่า มันโดนมันเน่าออกมันเลยโลน
เราจะปิดปิดไม่ค่อย
อืม
โอ้ยกินได้แล้วเนาะ
นี่ครับทีเด็ดครับ
มันจะต่ำหมดเลย
ใบส้มป่อยมันจะออกส้มๆใส่ต้มปลา อันนี้เรามาใส่แกงปลา
ไม่ยอมใส่หลายคักหลายบักเขือก็ได้
หามาเกลือกันหามาเกลือกัน
บ่ใส่บักขามบ่ได้
จักหน่อยไหมจักหน่อยบ่
อุ้ยของเราเป็นถุงมันตัวอยู่นี่ไปทางไหน
เดี๋ยวประมาณ
นั่นดิ อืม
มาเกลือจักหน่อยว่าเป็นให้มันเป็นเผ็ด
เดี๋ยวพอจังตำจังทายจังทายเดี๋ยวพึ่งเดี๋ยวพึ่ง
โอ้ยมึงหนาพวงสิเลี้ยวง่ายนะ
เฮ็ดยางกันเนี่ยเออ
ก็สิคืด ว่าเราสิเลี้ยวง่าย ว่าสามทุ่มแล้วสิได้กินบ่ได้กิน
ประมาณ
เตรียมไว้มันครบสันจังบ่ได้หายังเร็ว
สิคืด
ข้าง
ว่าสามทุ่มแล้วสิได้กินบ่ได้กิน
ใส่ส้ม เขียเทศลงไปครับ เขียเคี่ย เออแกงส้มมันบ่แม่น
อืมแกงส้ม
เราใส่ขมนำ
แกงส้มผักขม
แกงส้มผักขม
ทั้งขมทั้งขมทั้งส้มทั้งขม สมัยโบราณสิมีผักส้ม สมัยเฮาบ่มีผักส้ม
เจ้าบักพริกยังมาใส่ข่อย
ก็ว่ามีอันนี้ล่ะ
กินได้บ่
ตำละตำ
รอสุกแล้วใส่ผัก นี่ครับเบิ่งเมนูพ่อที่มีความหมักไว้
แซ่บกว่านี้นี่
เอาพวกมันเป็นความ
เดือดแล้วครับแกงส้มผักขมเฮา
เอามันใส่
นั่นใช่ปะ เดือดแล้ว
ขมซะเนาะ
กวน ผักโขะลงไปที่นี้
ในหลายๆอย่างมันขม นี่จะกินบ่ได้
ใบส้มป่อยหอมดีนะ หอมส้มสม
โอ้ยคันมันสดๆแห้งแซ่บเด้อใบส้มป่อยน่ะ เอามาหลายมื้อ ในกระตา
เดี๋ยวบ่คืนเนาะ
โอ้ยอีตูอยู่ไสเนาะ
ไอ้ตูมีบ่ ซิมครับทำทุกครั้งต้องซิม
แซ่บแซ่บ
เติมผักขมลงไปอีก
แซ่บ เสียดายมันเนาะ
โอเคครับเรียบร้อย เสร็จไปอีกหนึ่งเมนูครับ แกงส้มผักขมใส่ปลาดุก ใส่ใบส้มป่อยใส่มะเขือเทศ แซ่บๆครับ